Scatter โอ้ยเรียบร้อยนะครับ free spin 10 รอบนะครับผม โอ้โห อย่างไวเลยครับ1ยังไม่ถึง 2 นาทีนะ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับ BKL นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เลยนะครับผม Wild Fireworks นะครับนะเกมในค่าย pg slot นั่นเองนะครับนะผมจะเล่นไปนะครับผมวันนี้ก็เอาทุนเข้ามานะครับผมค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับนะแทบจะไม่ได้ดูเลยนะครับว่าวันนี้ผมเอาทุนเข้ามาที่เท่าไหร่นะครับ นะครับวันนี้นะครับมีแจกทุนกันอีกด้วยนะครับนะง่ายๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมแจกทุนกันอีกแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาร่วมกิจกรรมกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถปั้นกำไรได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะเล่นใน bet ที่ต่ำกว่านี้นะครับผมจะไปที่ bet 10 บาทแล้วกันเพื่อนๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถเข้าโบนัสได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอเค เอางี้ละกันนะครับเอางี้ละกันนะครับนะผมจะมีให้เพื่อนๆนะครับผม1คำถามนะครับ นะ1คำถามเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับต้องมารอดูกันนะครับว่าผมนะครับผมจะเอาคำถามอะไรมาถามเพื่อนๆนะครับนะใครที่ตอบถูก10คนแรกนะครับผมก็รับทุนฟรีกันไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนะผมแจกให้คลิปละ10คนเลยนะครับนะใครที่ทายก่อนบอกเลยว่ามีสิทธิ์ก่อนครับนะผมเชื่อเลยนะครับว่านะครับเชื่อได้เลยนะครับว่านะครับผมบางคนอาจจะตอบไม่ถูกก็ได้นะเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมมีคำถามให้แล้วกันนะครับนะผมมีคำถามให้นะครับ นะตอนนี้ก็เราเล่นเกมของเราไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าผมจะถามอะไรนะครับนะใครที่ดูคลิปจนจบบอกเลยว่านะครับได้กำไรแน่นอนเฮ้ย scatter โอ้ยเรียบร้อยนะครับ free spin 10 รอบนะครับผม โอ้โหอย่างไวเลยครับยังไม่ถึง2นาทีนะฮะเพื่อนๆนะครับนะยังไม่ถึง2นาทีเลยเข้าโบนัสแล้วนะฮะ มาฮะ โอเค โอ้ยดอกนี้สวยแน่นอนนะครับยังไงก็สวยแน่นอน ยังไง โอ้โห540ยังไงโอ้โห720โอ้ครับโอ้ยสวยๆครับ1,260 บาทครับเพื่อนๆ เอาได้อยู่ครับเพื่อน ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ โอเคนะครับโอเค อ่ะนะครับคำถามของเราวันนี้นะครับนะคำถามของผมนะครับผมจะเล่นจนนะครับผมจะเล่นนะครับผมมาดูว่านะครับผมจะให้เพื่อนๆทายนะครับว่าเครดิตนะครับผม2ตัวสุดท้ายนะครับนะไม่นับสตางค์นะเพื่อนๆนะครับไม่นับสตางค์นะครับผมจะให้เพื่อนๆทายว่าเครดิตนะครับก่อนที่ผมจะจบคลิปอะนะครับเครดิตของผมจะเหลือกี่บาทนะครับนะเครดิตผมจะเหลือกี่บาทนะครับผมขอเอาเลข2ตัวท้ายนะครับเลข2ตัวท้ายนะครับของเครดิตของที่ผมเหลืออยู่ในคลิปนะครับนะถ้าใครที่ทายถูก10คนแรกนะครับบอกได้เลยนะครับผมนะรับเครดิตฟรีกันไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับนะผมจะบอกให้นะครับนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเล่นไปต่อนะครับ bet 30 บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเครดิตนะครับผม2ตัวท้ายนะครับผมไม่เอาเศษสตางค์นะครับไม่เอาจุด00นะครับนะเอาแบบว่าเลขเอาบาทแล้วก็15เหมือนว่าตอนนี้มีอยู่ 1,500 1,400 อย่างเงี้ยนะครับนะก็เอาแค่2ตัวนะครับเอา2ตัวท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูว่าก่อนที่จะจบคลิปแล้วนะครับผมมีทุนอยู่เท่าไหร่นะครับเหลือทุนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ นะครับเหลือกำไรเท่าไหร่นั้นนะใครที่ทายถูกบอกเลยว่าเอากำไรเอาเครดิตฟรีกันไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับหากใครที่สนใจอยากเล่นนะครับผมก็สามารถ add ไลน์เข้าไปสอบถามกันได้เลยนะครับนะลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม มาไปต่อนะฮะไปต่อนะครับนะเพื่อนๆรอรุ้นดูแล้วกันนะครับว่านะครับก่อนที่จะลงคลิปนะครับนะครับก่อนที่จะลงคลิปนะครับผมเหลือเครดิตเท่าไหร่นะครับนะดูจนจบนะครับบอกได้เลยนะครับผมได้ทำกิจกรรมแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับผม โอเคยังไงครับเพื่อนๆยังไง ยังไง มาฮะมาฮะ นะมาดูว่านะครับก่อนที่จะลงก่อนที่ผมจะจบคลิปไปนะครับผมจะเหลือ ทุนนะครับผมเหลือเครดิตเท่าไหร่นะครับผมขอเอาเลข2ตัวนะครับไม่เอาจุด00นะครับย้ำว่าไม่เอาจุด00นะครับสมมุติว่าผมมีเครดิตอยู่ 2,000 แล้วผมเล่นไป10 บาทเหลือเครดิตอยู่ 2,990 บาทผมก็เอาแค่เลข90นะครับนะก็เพื่อนๆก็ทายกันมา90แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมจะเลิกเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วเพื่อนๆนะครับนะเดี๋ยวมารอลุ้นกัน มาผมจะเล่นต่อนะฮะ โอเค ไปต่อครับไปต่อ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่าผมเหลือเครดิตเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ได้อยู่เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ อุ้ย scatter สองตัวนะฮะไม่เข้า3นะครับเพื่อนๆ ไปกันต่อครับไปกันต่ออีกนิดนึงนะครับนะไปกันต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ลงคลิปละเพื่อนๆ นะครับผมจะจบคลิปละ นะก็อย่าลืมทายกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับผมนะใครที่ยังไม่กดติดตามช่องนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมมาบอกเลยว่านะครับแจกกันรัวๆนะครับแจกกันรัวๆนะครับ3คลิปติดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนะใครที่ ทายก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมสามารถทายได้ทั้ง3คลิปนะครับนะสามารถทายได้ทั้ง3คลิปเลยนะครับผมนะกิจกรรมนะครับผมจะประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับมายังไงครับผมยังไงครับผม ยังไง โอเค มาเดี๋ยวผมลดลงมาเหลือ9บาท โอเคครับผมนะผมวันนี้ผมไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ทายกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมว่าเครดิตนะครับผมที่ผมจบมาเนี่ยนะครับนะเหลือเท่าไหร่นะครับไม่เอา50นะครับไม่เอาจุดนะครับไม่เอาจุดนะครับนะเอาเลขตรงๆมาเลยนะครับผมใครที่ทายมาเข้ามาก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับบอกได้เลยว่าง่ายมากๆครับเลขนี้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ